อู้บ่จ้าง
วันนี้เป็นโอกาส อันดี โอ้ ทำไมอ่ะอ๋อคือละ วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ได้มาเยี่ยมเยียนแม่รุ่งนะฮะหรือท่านธรรมชาติ ถึงกกตกุฏิที่พัก ที่หลังดอยคำเป็นโอกาสที่ได้สนทนาธรรม และก็แบ่งปันความรู้ในเทคนิควิธีการ พิมพ์เอกสารนะ ลงใน เอกสาร Google เพื่อจะบันทึกธรรมะต่างๆเป็นตัวอักษร และขณะเดียวกัน ก็ได้แนะนำวิธีการที่แม่รุ่ง จะได้บันทึกธรรมะลงเป็นวิดีโอ เพื่อจะอัปโหลดขึ้น YouTube แล้วจะได้ เก็บบันทึกคำสอนที่ดีๆทั้งหลายประสบการณ์ที่ดีๆทั้งหลายที่แม่รุ่งได้ฝึกหัดปฏิบัติมาให้ผู้คนทั้งหลายได้รู้ได้ศึกษาและนำไปประยุกต์พัฒนาวิธีการปฏิบัติของตัวเองเพื่อให้ได้ถึงมรรคผลนิพพานที่สงบเย็น